ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เด็ด มวยเดือดนะครับวันนี้มา
Introducing first,
ในรูปแบบของสด
from the blue corner, weighing in at sixty-seven kilograms at nineteen years of age with a fight record
บดเก๋าครับ มาดูว่าสดจะบดเก๋าหรือว่าเก๋าจะเขย่าสดกันครับ
of forty-seven fights, forty-one wins and three losses.
คู่แรกครับไปดู การชกในพิกัด หกสิบเจ็ดกิโลกรัม
สไตล์การชกของเขานะครับแข้งหนักเข่าอันตรายรูปร่างสูงยาว
นักมวยฟอร์มสดจากสปปลาวครับ
วงนอกดุเดือดแน่นอนครับ Representing Laos,
และนี่คือ
Pon
โผนไสบุญเพ็ง
Sai Bunpeng.
วัย สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร
และในมุมแดงของเราครับผม อายุ ยี่สิบห้า ปีชกมาแล้ว หกสิบแปด ครั้งชนะมา ห้าสิบสาม แพ้มา สิบห้า นะครับผม นักสู้คนนี้มาจากสุรินทร์ประเทศไทยครับ ขอเสียงให้กับหลักล้าน ต.บัวมาศ
ตัวแทนจากเมืองช้างสุรินทร์ครับหลักล้านต่อบัวมาศครับในทีมของคุณดำนรงวัฒน์บัวมาศยี่สิบห้ากับสิบเก้าครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เปิดหัวคู่แรกครับสดบทเก๋าใครสดใครบทใครครับ หรือว่าลูกเก๋าจะขยี้ความสด อ่ะไปบนเวทีครับแม่พนมมือไหว้ค่อนข้างจะสวยครับโผนใสบุญเพ็งจากสปปลาว
หลักล้านนี่เป็นนักมวยกำปั้นหนักนะครับเพราะฉะนั้นโผนนี่ต้องระวังให้ดีครับช่วงต้นๆ อืมฮุกซ้ายมาแล้วครับ ไม่กลัวเลยครับวันนี้โผนสายบุญเพ็งครับหนักเป็นหนักครับพร้อมที่จะแลกตลอด
ค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆครับอาวุธครับ มวยไทยนั้นมีหลากหลายนะครับมีล่างมีบนมีกลางครับ มีหมุนมีสะบัดครับ กรรมการบอกเอาหน่อยครับ ไม่ต้องเก๊กหล่อเยอะครับยังไงก็ดังอยู่แล้วครับออกช่องแปด
ปัดแล้วก็ฟันสวยครับ ทางด้านของโผน โอ้โหไต่ซ้ายครับ เริ่มจะทักทายแบบแรงๆแล้วครับโผนใส่บุญเพ็ง
นั่นครับมันต้องเจ็บก่อนครับ <laughs> ไม่เจ็บก่อนไม่ออกรสชาติครับ โดนพอปูดพอช้ำพอเลือดกบปากแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องติดครับ
หุกซ้ายยังไม่เข้าครับหลักล้าน วันนี้ก็รับมือทางด้านหลักล้านได้ค่อนข้างดีนะครับโผนใสบุญเพ็งครับ ยังกันกำปั้นหนักๆของหลักล้านได้ เข้าใกล้เลยครับแข้งขวานำไปก่อนครับหลักล้าน ความสดอยู่ที่โผนใสบุญเพ็งนะครับนักมวยจากสปปลาวครับ วัยกำลังซาบซ่าครับไปสิบเก้าปี
กระโดดถีบหน้าเลยครับโผน อารมณ์ดีครับหลักล้านชกไปยิ้มไปครับไม่เครียดครับอ่า
โดนไปก็ยังเฉยๆครับโผน
ก็อาจจะเป็นมวยทรงจังหวะสองทั้งคู่มานี่ครับ
โอ้โห
ลอยตัวกลางอากาศแล้วสะบัดเท้าไปนะครับโอ้หาดูยากครับ โอ้ยมาแบบกำลังภายในเลยครับ
แหมแข้งขวาสวยครับลูกนี้หลักล้าน ผ่านยกแรกครับ
อืมดูมารยาทของโผนครับ จากสปป.ลาวไหว้สวยจริงๆครับ อยู่ในทีมของผู้พันแมนนะครับทางด้านของโผนสายบุญเพ็ง ไม่ครับตวัดซ้ายหน้าแล้วจีบส่ง ดูครับแม่สวยงามครับ ขึ้นไปค้างหนึ่งจังหวะ แล้วดูครับแม่ สปริงข้อเท้าครับ นี่ครับดูจังหวะนี้ครับโอ้โห มาแบบกังฟูเลยครับ
อ่ะยกสองครับเดินลุยเลยครับหลักล้านครับยกนี้ โอ้โหยกแรกนี้โดนไปค่อนข้างเยอะครับภาพสโลว์นี่เห็นได้ชัดครับ
เอาครับกรรมการบอกออกได้แล้วครับ โดนไปหลายช็อตแล้วอ่าหลักล้าน
โอ้โห
รับเยอะเดี๋ยวจะเหลือหมื่นห้านะครับถ้าเร่งออกอาวุธนี่จะเป็นหลักล้านแน่นอนครับ
แหมพยายามใช้กำปั้นอัดนะครับหลักล้านตอโบมาศครับ signature จุดขายของตัวเองนี่อยู่ที่กำปั้นเลยครับ เข้าไปตบฮุกซ้ายอ้าวหมัดขวามาแล้วครับ ยังทนได้ครับโผน เบิ่นแข้งซ้าย ซื้อด้วยกำปั้นเลยครับหลักล้านตอโบมาศ แต่ว่ายังแหม่เข้าเป้าไม่จังครับ
ต้องเติมลูกโหดลูกตื้อลูกบู๊หน่อยครับ เป็นป๋าใจดีบนเวทีนี่ไม่ได้ครับชกมวยครับ
โอ้โหเข่าขวาอัดเข้าไป
นั่นแหละครับทำได้ต้องทำเลยครับ เราไม่เตะเขาเขาก็เตะเราครับเท่านั้นเองครับ
โอ้เริ่มหายใจแรงแล้วครับโผนสายบุญเพ็งครับ พอหลักล้านเริ่มจะบี้ติดตัว อยู่ที่ความต่อเนื่องครับตอนนี้ความเก๋ากำลังจะมาเขย่าสดนะครับ แหมเหมือนจะช็อตไปหรือเปล่าครับโผนสายบุญเพ็งครับยกนี้
ก็เริ่มโดนบ้างแล้วนะครับเพราะว่าหลักล้านก็เริ่มขยับแล้วครับ โอ้ยเฉียวหน้าครับแข้งนี่น่ากลัวครับผล เตะได้หลายรูปแบบครับหลายจังหวะครับมีค้างมีตวัดด้วยครับมีลอยตัวเตะนะครับ
หลากหลายเลยครับทางด้านของโผนโอ้โหเจอหมัดขวาครับ ก็เชื่อมั่นในร่างกายแล้วครับว่าทนหมัดของหลักล้านได้ครับ เริ่มจะเดินลุยเดินเบือดอีกแล้ว ฟันศอกสู้ อ่ะขยับครับหลักล้านหาจังหวะ โอ้โหดูครับสาวกำปั้นเข้าใส่แล้วครับโผน แม่
ดึงยืดเตะต่อยไปเรื่อยครับ อาจจะดูช้าหน่อยนะครับทางด้านของหลักล้านแต่ว่าเริ่มแม่นขึ้นครับ
ผ่านยกสองครับ อ่ะชมภาพช้ากันเลยครับ
นะครับดูขวาจิ้มเข้าไปนะครับ
โดนขมับนะครับแต่ว่ายังทนได้ครับ ผ่อนหนักเป็นเบาเลยครับอยู่ข้างเชือกพอดี เข้ามา ลูกนี้ครับ ดึงตีเลยครับหลักล้าน
โอ้โห เตะก้านคอเก่งมากครับ
อ่ะไปกันเลยครับยกสามครับ ความสดอยู่ที่โผนใสบุญเพ็งครับความเก่าอยู่ที่หลักล้านตอบัวมาศ แม่ที่ผ่านมาก็เห็นเลยนะครับทั้งคู่นี้ต่างทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ทั้งสดทั้งเก่า โอ้โหดูครับงัดศอกแล้วครับโผนใสบุญเพ็ง หลักล้านนี่ก็ไล่ต่อยเป็นพันละวันแล้วครับโอ้โห
ไล่อัดกันแล้วครับไล่อัดกันแล้ว
โอ้โดนฮุกซ้ายหน้าเมื่อสักครู่นี้หน้าสะบัดเลยนะครับแต่ว่ายังยืนอยู่ได้ครับ
เอาครับหมัดมาแล้วครับหลักล้านเอาครับเดินแลกเลยครับยกสุดท้าย แม่มายกนี้ออกมาเร่งเลยนะครับ
แต่ผลก็ไม่กลัวครับแลกเป็นแลกครับ อ่ะเดินเข้ามาหนึ่งสองโอ้โหโดนหมัดขวาพันล้านเข้าไป
โอ้ครับจิ้มหนึ่งสองไปด้วยครับเอาครับ ดุเดือดแล้วครับยกนี้ เด็ดเด็ดแล้วครับช็อตเด็ดเด็ดครับหมัดเน้นเน้น แม่
โอ้โหเลือดกบปากครับ
ปากคอ ปากคอก็แตกทั้งคู่ครับ แล้วไม่มีใครหนีแล้วครับดูครับอ้าวครับดูครับ โอ้โหพอได้จังหวะก็ใส่แล้วครับทั้งคู่
โอ้วันนี้กลับไปที่บ้านตำน้ำพริกให้นี่มองค้อนขวัดแน่นอนครับ ปากคอแตกยับเลยครับพันล้าน โอ้โหแข้งซ้ายครับเต็มๆครับผล อือหือเร่งมาเป็นบางจังหวะนะครับ ทางด้านของโผนครับ
โอ้โหดูครับดูครับเร่งครับหลักล้าน <laughs> ต่อยแม่นต่อยมันมากครับทั้งคู่
กองเชียร์ตอนนี้ยืนดูแล้วนะครับลุ้นแล้วครับคู่นี้แลกกันไปแลกกันมาบดกันไปเบียดกันมาครับ
โอ้โห ใส่กันแบบลืมตายเลยครับ
เดินขวาคอครับอัปเปอร์คัตหมัดขวาโอ้ต่อยจนเหนื่อยนะครับวันนี้ครับพันล้านครับยังสะกดโผนใส่บุญเพ็งไม่ลงครับ แม่โดนก็แค่มีแค่เซแค่เอียงเลยครับ โอ้โหนั่นก็เลือดกำดาวนั่นก็เลือดกบปากครับอ่ะ
พยายามจะหลอกพยายามจะชี้ครับ โอ้โหดูครับ ลืมอย่างอื่นไปแล้วครับมีแต่หมัดแล้วครับตอนนี้เอา เอาเติมเติมเข้าไป เติมเข้าไปเออเติมเข้าไปเออมันต้องอย่างนี้ครับ
โอ้โห แม่อยู่ไม่อยู่ครับ โดนเยอะนะครับช่วงปลายยกของโผนใสบุญเพ็งครับ แม่ได้เลือดกันทั้งคู่ครับวันนี้ แล้วก็หมดแรงไปด้วยกันทั้งคู่เช่นกันครับ แม่ก็ยังว่าครับยืนซดยืนแลกกันแบบนี้ หมัดขวามาอีก หมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหแลกกันมันสุดๆเลยครับคู่นี้
อ่านี่ครับแปลงร่างซะเลยครับ
ดูภาพช้าครับ นี่ครับโอ้โหงัดศอกเลยครับโผนใสบุญเพ็ง อยู่ใกล้ๆ นี่ช่วงสาวกำปั้นของพันล้านครับ หมัดขวาครับโอ้โหโดนไปยังเฉยๆนะครับ ใจสู้จริงๆ อีกมุมหนึ่งครับตบฮุกซ้ายแล้วก็ตามด้วยขวาตรง แหมก็เรียกว่าหน้าแหงนไปหงายมาครับยังไม่เป็นไร
สู้กันจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยนะครับแต่คืนนี้ครับมีคนชนะเพียงคนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราไปฟังผลคะแนนกันเลยดีกว่าครับ And your winner is the red corner!
โอ้โหแล้วกลายเป็นเก๋าเขย่าสดนะครับ หลักล้านต่อบูมาศครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนผลใสบุญเพ็งไปได้